สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่นานาก็ทำข้าวต้มมัดนะคะ เป็นข้าวต้มมัดโบราณนะคะ ทางอีสานใต้ก็จะทำแบบนี้นะคะทุกคน ห่อข้าวต้มเพื่อที่จะไปทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะทำบุญให้ กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะญาติโกโหติกา ที่ล่วงลับไปแล้วเราก็จะทำบุญให้ท่านก่อนวันศาสตร์นะคะ เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ของพี่นานาด้วยนะคะท่านก็ ล่วงลับไปหมดแล้วนะคะนี่เราก็เตรียมทำบุญนะคะวันนี้ห่อข้าวต้มเสร็จบ่าย 3พอดีค่ะทุกคนต้มสุกพอดีก็จะมีข้าวต้มผัดนะคะอันนี้ เป็นข้าวต้มมัดนะคะ เป็นไส้กล้วยแล้วก็เตรียมผลไม้นะคะก็จะมีกล้วยนะคะ เตรียมไว้นะคะแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ากล้วยเนาะไว้ปิดอาหารเวลาที่เรา เอาไปทำบุญที่วัดนะคะแล้วก็ทำเป็นกระทงนะคะทุกคน นี้ก็จะเป็นกระทงที่เอาไว้ใส่ ข้าวให้คนตายนะคะ ใส่ข้าวให้ บรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็จะมีการทำพิธีที่วัดนะคะแล้วก็จะมีการขึงสายสิญจน์ไปที่ โกศหรืออัฐิที่เก็บอัฐิที่วัดนะคะ อันนี้เป็นข้าวต้ม ข้างในมีไส้กล้วยนะคะทุกคนอันนี้เป็นข้าวต้มมัดโบราณนะคะทางอีสานใต้จะมัดแบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาที่เขาเซ่นไหว้ผีหรือเซ่นไหว้บรรพบุรุษนะคะเขาจะ ต้องจัดเป็นเซตนะคะจัดเป็นเซตเพื่อเซ่นไหว้นะคะก็จะมีการตัดข้าวต้มนะคะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเพื่อจะนำไปวางในเครื่องเซ่นนะคะทุกคน ใครอยู่อีสานใต้บ้างคะมาทักทายกันได้นะคะ ข้าวต้มของเรา ห่อตั้งแต่9 โมงเช้าแล้วก็กว่าจะต้มสุกก็ประมาณบ่าย 3นะคะทุกคน เราก็จะจัดเตรียมไว้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ